จริงๆแล้วในส่วนตรงนี้นะครับเรื่องของแนวคิดเนี่ยบอมกับหุ้นส่วนเนี่ยคิดมาโดยตลอดครับพอเรามาเจอปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยทำให้การนำเข้าปลาเนี่ยมีผลกระทบโดยตรงคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราอยากช่วยประมงจังหวัดด้วยเพื่อช่วยกลุ่มชาวประมงเราก็เลยนำวัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยครับทำมาเป็นอาหารญี่ปุ่นเช่นพวกปลาช่อนทะเลปลาแซกล้านะครับแล้วก็มีหมึกหอมแล้วก็มีสาหร่ายพวงองุ่นณตอนนี้ตัวหลักๆที่เราเอาเข้ามานะครับเพื่อให้ได้ช่วยประมงจังหวัดด้วยครับ ในวัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้เราทำเป็นเสิร์ฟเป็นซาชิมิครับเสิร์ฟเป็นแล่บางเสิร์ฟเป็นตัวสเต็กครับแล้วก็เสิร์ฟเป็นแบบ feel ซูชิแบบฟิวชั่นตามสไตล์บ้านเรานะครับ วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราก็จะมีแพที่เขารับซื้อปลาจากชาวประมงเนี่ยส่งเข้าที่ร้านแล้วเราก็มีดีลกับประมงโดยตรงด้วยบางครั้งเราแบบไปแบบพวกสะพานปลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชาวประมงเขาเอาปลาขึ้นเราเห็นแบบสดๆเนี่ยเราก็รับซื้อมาเลยอย่างเงี้ยครับเหมือนพวกกุ้งอะไรเงี้ยครับเราก็รับซื้อจากชาวประมงโดยตรงอยู่แล้ว
อ่า
จากเมนูมากน้อยแค่ไหนทุกครั้งที่ลูกค้านั่งที่โต๊ะเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำให้ลูกค้าครับเราก็จะมีชาร์ตที่ตั้ง stand อยู่บนโต๊ะเหมือนกันเช่นพวกปลาอินทรีสเต็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันไหนที่มีวัตถุดิบอะไรเข้าเนี่ยเราก็จะให้พนักงานครับเป็นคนแนะนำลูกค้าตลอดว่าวันนี้มีเมนูปลาแซกล้าเข้านะครับวันนี้มีสาหร่ายพวงองุ่นเข้าเนี่ยเราก็จะมีการให้น้องที่ร้านนะครับเชียร์ขายลูกค้าอยู่แล้วแนะนำลูกค้าเนี่ยครับ
เหมือนอย่างปลาช่อนทะเลเราสามารถนำมาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้าง
ปลาช่อนทะเลวันนี้ที่ร้านทำขายเนี่ยก็จะมีตัวเป็นเสิร์ฟเป็นซาชิมิครับแล้วก็ตัวนี้เสิร์ฟเป็นตัวปลาช่อนแล่บางครับ แล้วก็ทานแบบสไตล์ญี่ปุ่นกับตัวซอสพอนสึแล้วก็ทานกับโชยุเนี้ยครับ ปกติแล้วที่ร้านเนี่ยตัวที่เป็นหลักเลยที่ค่อนข้างได้รับความนิยมก็อย่างที่รู้กันครับแซลมอนซาบะเนี่ยครับแต่คราวนี้ที่ร้านเราเนี่ยเราใช้ตัวปลานอกที่เป็นฮอนมากุโระหรือเรียกทูน่า bluefin นะครับตอนนี้เราก็มีใช้ตัวนี้เหมือนกันเราก็มีฮามาจิครับซึ่งเป็นปลานอกทั้งหมด
หลังจาก
ต้นทุนลดไปเยอะไหมพอประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็คือเราอะสิ่งสำคัญที่สุดในการเรานำวัตถุดิบท้องถิ่นเข้ามาใช้เนี่ยเพราะว่าเราก็อยากยกระดับครับยกระดับปลาไทยให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเหมือนเซ็กล้าอยู่ในตลาดเนี่ยกิโลนึงไม่กี่สิบบาทแต่พอมันขึ้นมาเป็นอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับมันทำให้มันมีมูลค่าในตัวเพิ่มมากขึ้นครับ
เขาคิดราคาไง มันเหมือนยังเสิร์ฟเป็นจาน
เหมือนเซ็กล้าเนี่ยครับตอนเนี้ย เซ็กล้าหนึ่งตัวเนี่ยผมจะเสิร์ฟเป็นสองเมนูเป็นซาชิมิกับเป็นตัวยำแบบตาตากินะครับหนึ่งตัวเราขายที่160 บาทไซส์ก็ขนาดประมาณ500 กรัมประมาณ300 ถึง 500 กรัมนะครับต่อตัว
ราคา จากที่อยู่ในตลาดกับมา ขึ้นเมนูในร้านนะ ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากครับเพราะว่าหนึ่งเรามีต้นทุนในเรื่องของเชฟในเรื่องของร้านอะไรเงี้ยครับก็ มันเป็นการยกระดับมากกว่าครับผมอยากให้มองตรงนี้มากกว่าว่าเราวันนี้เราเอาวัตถุดิบเมนูที่เป็นตัววัตถุดิบอันดามันเนี่ยครับเป็นปลาไทยเนี่ยเพื่อมายกระดับให้มันกลายเป็นเทียบเท่ากับอาหารญี่ปุ่นมากกว่า
ร้านของเราตั้งอยู่ตรงไหน แนะนำลูกค้า
ครับร้านโทบิโกะนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับหลักกิโลศูนย์เลยครับตรงข้ามกับลานปูดำครับสังเกตง่ายๆเลยครับมาเจอลานปูดำมันจะมีรูปปั้นนกอินทรีครับฝั่งตรงข้ามนกอินทรีก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นโทบิโกะครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงแล้วก็ปิด 4 ทุ่มครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0954219423 ครับ